สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ma Let English ช่องที่จะพาคุณไปเปิดประตูสู่โลกภาษาอังกฤษ แบบง่ายๆ สนุกสนุกๆ และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้ผมมีเรื่องที่ต้องบอกเลยว่า ถ้าคุณได้รู้แล้ว คุณจะต้องร้องอ๋อกันอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นความรู้ที่หลายคนสับสนกันมาตลอด ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเจอคำเหล่านี้ในหนัง ในซีรีส์ หรือในหนังสือ แล้วก็งงว่า เอ๊ะ มันต่างกันยังไง แล้วใช้ยังไงถึงจะถูก ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปไขปริศนาทั้งหมดรับรองว่าคลิปนี้จะทำให้คุณตื่นรู้ และตื่นตัวในการใช้ภาษาอังกฤษขึ้นอีกเยอะเลย เหมือนผมเลยครับ เมื่อก่อนผมก็คิดว่าคำพวกนี้มันก็คล้ายๆกันไปหมดแหละ จะใช้คำไหนก็ได้มั้ง แต่แล้ววันหนึ่งผมก็ได้ก้าวเข้าไปในโลกที่แปลกประหลาด โลกที่เต็มไปด้วยหนังสือภาษาอังกฤษที่มีชีวิต ผมหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา แล้วคำว่า conscious ก็ส่องประกายออกมา มันเหมือนกับว่าคำคำนี้กำลังเรียกหาผมอยู่ ผมรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดให้ผมต้องเรียนรู้มัน มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของผมครับ คำแรกที่เราจะมาเจาะลึกกันคือคำว่า conscious ครับ คำนี้เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์นะครับ conscious แปลว่า รู้สึกตัว มีสติ หรือตระหนักรู้ในเชิงการรับรู้สภาวะของตัวเองครับ เช่น ถ้าเราเพิ่งฟื้นจากสลบ เราก็จะพูดว่า I am conscious again ก็คือ ฉันรู้สึกตัวอีกครั้ง หรือถ้าเราทำอะไรโดยไม่ตั้งใจ เราก็จะพูดว่า I was not conscious of my actions ฉันไม่ทันได้ตระหนักถึงการกระทำของฉัน มันคือการรับรู้สภ